พี่ไปลง Special Assign ดีกว่า Special Assign ไปลงเอาดาบมันมาดีกว่าดาบไอตัวเลจจิงอ่ะ ชุดมันก็ดีนะชุดดีด้วยแหละ
ไอไอหมัดตะปู
Special ฆ่าตัวไหนอ่ะ
เอาตัว
หมัดตะปู
มัตตะปูอ่ะ
กะลิง
อุ้ยบัตรเอาบัตรไอ้เหี้ยกูจะได้ดาบทำดาบซ้ายเลย
อ่าละมึงเอ้ยหมัดตะปูมามึงเอ้ย
เปิดแล้วแต่นี่ต้องเป็น
อันนี้พี่ อันอันนี้ทุกคนต้องต้องเตรียมต้องเตรียมกันดีๆนะ เดี๋ยวผมจะผมลงไปผมจะยิงให้มันงงกันรอบหนึ่งแล้วใครแล้วใครก็วงต่อตามผมเลยนะคนหนึ่งอ่ะไปได้ครบสูตร
นะครับ
แล้วก็เปิดแผง
เขาตี
พร้อมนะ
เอ้ยเอาเอาที่ใครแน่เนี่ยเอาที่ใครเอาที่ใคร
เขาตีตีพี่ได้ตีพี่ได้
เสร็จแล้ว
ตีพี่ก็ได้
ไปไปที่พี่บีเนี่ย
ตีแมน
พี่บิ๊กเดี๋ยวผมกินข้าวก่อนแป๊บนึง
มันมันไม่มันไม่มันมันไม่ต้องดู cutscene เพราะเราเจอมาแล้ว
ผมขอกินข้าวก่อนได้ไหมยังไม่ได้กินข้าวเลย
ใช่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เลี้ยงข้าวแล้วอ่ะเลี้ยงแล้วพี่กินพี่กิน safeguard ไปเลยพี่
ไม่ไม่กินข้าวของจริงเนี่ย
อ่าพี่
อ๋อเอา
เดี๋ยวมา
กูก็แม่ก็พูดย้ำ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 เออกินข้าวโอเคกินข้าวอะไรของมันวะ
เอ้า ลองซีแล้วกันอาจจะช่วยได้นิดนึง
กินกินเซฟการ์ดแล้วกัน
เกิด ตัวเนี้ยถ้าเกิดเล่นจังหวะดีๆอะสนุกแต่มันมันก็มันก็แรงแบบบรรลุบรรแรงเลยอะระเบิดมันอะ เอายัง
พร้อม ใส่ล็อกกี้เลย
ต้องใส่พี่
เอามาล้มอะอย่า เดี๋ยวเปิดแผลเสร็จเอาไปไหน
อ้าวเชียเอ๋ย
เอา
ไม่น่าเอาไปเปิดไปอยู่
เลยพี่ นั่นแหละ พี่บีเปิดแผลเลย
อืม
อย่าลืมแท็กครับ
ห่างได้แล้ว
Proceed with caution.
โอเค ขามันได้แล้ว
ผมอื ม
Good job.
ผมอีกแล้ว
Watch yourself.
พี่พี่บีทลงมาแล้ววางวางวางแทบเลยดักหน้าไปเลย
ไอ้เชี่ยแถบ มีวะมึงมีวะ
โดรี
พี่ไม่มีเหรอ
เออ เนี่ยโอเคกูมีกูได้กลับมาละกูได้กลับมาไปเอาละ
เอ้า เฮ้ยระเบิดระเบิด
อืมเอามาละ
เนี่ยพี่วางเดี๋ยวพี่วางแทบเราดักหน้ามาเลยเนี่ย ล้ม
ล้มเหรอ
ใช่ล้ม
มา
วางแทบ
โอเคมาแท็บนะ
อุ้ย
โอ้ ปั๊บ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 
อยู่เลยพี่พี่พี่ก่อนเลย
พี่พี่ดักหน้าแล้ว
โอเคนั่นแหละ
อ้าวติด
พี่ไปเลยไง
โอเคพี่มีอีกอันนึง มีอีกอันหนึ่งนะโอ้ย
พี่พี่ระวัง
พี่วางปั๊บวางปั๊บ
ไม่ไม่ก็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 
โอเค
ตอน
อืม
เอา
ไม่ทัน
ทำไม่ไปทัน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 อยู่ทันอยู่
กอ โอ้ไม่ทัน
มันจะรีด damage ได้มากที่สุดไงเราจะไม่ต้องเราจะไม่ต้อง
รีบเลยรีบเลยพี่วางพี่วางกับดักแล้ว มานี่มานี่มาพี่
มันจะมันจะไปแล้วไม่รู้จะไปมันไปทางข้างหลังนี้ด้วย
ไอ้เชี่ย โอ้โห
ขอทีเมือกเมือกเอ้ย
พี่พี่พี่ติดช็อกใหม่นะ
อุ้ยอุ้ยผมโดน
มาดิวะ มาดิวะ มาดิไว้น้อง
หนึ่ง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
ติดแป๊บเดียวนะติดแป๊บเดียวนี้ด้วยใช่ปะติดแป๊บเดียว ไม่ต้องวางแล้วพี่เลิกวางแล้วเลิกวางแล้วเลยพี่พี่พี่พอแล้ว เฮ้ยเหนื่อยพอดีพี่พี่บิ๊กก้อนหน่อยพี่บิ๊กก้อนหน่อย เอาพี่บอกให้
เอาไอ้เหี้ยเกาะไม่ถึงเกาะไม่ถึงเกาะไม่ถึง
อะไรพี่บอกให้
โอเคเกาะถึงแล้วเกาะถึงแล้ว
ขอบคุณครับ
โอเค
โอ้
เกตที่หนึ่ง โอ้ย
เอ้ยระเบิด
อ้าวอ้าวมันจะโดดเหรอ
โดนลงโดนลงมันโดนลง
โอเค โอเคไปลาวาฮะ
อือไปกันแล้วเหรอ
เนี่ย
รีบจอยมาเลยก็ได้
รอบสองแล้วเนี่ย
จอยมาเลยจอยมาเลย
จอยมา
เอ้ย
ตอนนี้กำลังไอ้นั่นอยู่
เลยจอยเลย
เอาไปตีอีกรอบนึงแล้วเหรอ
ไม่ไม่รอบแรกรอบแรกรอบแรกแพ้
ใช่รอบแรกแพ้ รอบแรกแพ้
แรกแพ้ยับเลย
อ๋อ โอเคครับโอเคครับ
เนี่ยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเนี่ยกำลังตีกันอยู่
ไอ อันที่อันอันที่อันที่เท่าไหร่สุดท้ายนะ
ไอ้ ragging ragging bachydios เออ หมัดตะปูอะ
เอ้าทำไมจอยไม่ได้อ่ะ
ไปได้
จอยได้จอยดิ
อ๋ออ๋อเยี่ยจอยเปลี่ยนตัวทีพี่
มันจะ
ไปผิดอันครับตัวที
พี่ไปจอยรีคอนทำไมครับ
มันไปมันไอ้เหี้ยความโอ้ย
โอ้ย
แป๊บนึงนะ
เอา
โอเคห่างเป็นแผล โอเค โอ้มันตามพี่วะ กับดักใช้เมื่อไหร่บอกนะแต่คงไม่ต้องใช้ได้ไหม
นี่ได้อยู่ในพันไรให้อยู่
เอ้าสวยดีครับมา
พันไรให้อยู่กี่
เลือดดิอ้าวเจ็บจังวะ
เหลือสองหมื่นหนึ่งหมื่นแล้วมั้ง หนึ่งหมื่นแล้ว ไม่เป็นไร
มาเตรียมพร้อม
โอเคพี่จะรอรอรอเดี๋ยวเราไปมาดูด้วยกันในทุกไปยังไปรอก่อน
มามามา
มานี่มานี่มามารอเดี๋ยวรอไปดูด้วยกัน รอพี่แมนก่อน
ได้เลยขัดดาบเรา แมนกินน้ำเย็นนะ
อืม
โอเคพี่
เราไปดูความอลังการกันดีกว่า
อลังการอลังการงานช้าง ไม่ใช่งานสร้างงานช้าง
ใช่ประมาณนั้น ประมาณนั้นเลยพี่
แมนถึงไหนวะ โอเคใกล้ละ
ไม่ลงมานี้ลงลงมาเลยเดี๋ยวให้พวกผมอ่ะ พี่ มาแล้วมา
ตรงนั้นแหละ
เดินมา พร้อมยัง
อับ
อ๋อ
ไอแม่มาแม่งเข่าไฟปะทุไปเตรียมพร้อม
พร้อมยัง ไป
โอ้ยเก็บเก็บอันนี้ไปเลย
มาดูนี่ก่อนเก็บเก็บดูนี่ก่อน
ไปเลยพี่ ไปคนเดียวนะ
มาแล้วมา
ไปกับเมื่อเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเหี้ยตัวเบลเลอร์เลยจัด
หมัดตะปู
ไปเลยพี่ไปหามันเลยครับเดี๋ยวผมจะรออยู่ข้างนอกครับ
ไปทำเลย นี่ผมรออยู่ผมรออยู่
โอ้
แล้วพี่จะออกจากที่นั่นไม่ได้ด้วยครับ
อ้าวแล้วมึงให้กูพวกกูมาหาพี่เหรอครับ
ดูเพลงดูเพลงด้วยเพลงเปลี่ยนด้วย
โอ้
โอ้โห
ว้าว
มึงกูโดนจองเวร
มันอลังมากเลยพี่
โอ้ยอลังการมาก
อลังอลังมากมึงลงมาช่วยกูก่อน
<laughs>
เอ้ากูไม่ได้ใส่ผ้าคลุมเหรอ
อี
โอเค
ไปไป
โอ้พี่เลือดเหลือสองหมื่นเองพี่สองคนสบายสบายพี่
พอคุณ มา มาละมึงเอ้ย ไปสบายเลย
<laughs> ไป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 
ไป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 แก้ก่อนแล้วแก้ก่อน
ไอ้แมนก็โอเค
ไอ้นี่ก็ก็ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เอา หันผิดด้านอีก
อืม
โอ้
ถึงไหมน่ะ ยังดีที่ยังถึง
เอาเฮ้ยสวย โอ้ย
อีกแล้ว
ลองโนว่าไปแล้วนะ
แก
ก่อนหน่อยก่อนหน่อย
แล้วผมมัด ก็ได้ครับ มา อ้าวโทษแมน
ก่อนแล้วร่วงเลยไอ้เหี้ย
ก็พี่กอด
เฮ้ยมันจับได้แล้วไหมน่ะ
ไปจับไม่ได้มันต้องฆ่า
จะไม่ได้จะไม่ได้ ตัวนี้จะไม่ได้แล้ว
อ๋อ
พี่
สเลสเล
ไอ้ตรงนี้เป็นตุ๊กเป็นเป็นมันคือมอนอันตรายไม่สามารถจับได้แล้ว
อ๋อ ห้าพันเองสี่พันแล้วว้า
ไปติด เฮ้ยหนูว่าแบบ ไงหนูว่า
มันจะตายแล้วทุกคนเลือดเหลือหนึ่งพัน
อุ้ยอุ้ยมัดมัดตะปูมัดตะปู
ตายตาย
เอ
ร้อย
โอ้โหลุงเงี้ยให้พวกพี่สู้กันเองดีกว่าครับ
เออ
ทำไมครับมึงกลัวไม่ได้ของแรกันเลย
แม่มึงโทรมาแล้วเนี่ย
นะครับ แม่ผมล่ามังกรได้แล้ว
ใครใครได้ใคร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 ได้กิ้งผมโกรธอ่ะตัวเนี้ย
ใครได้กินผมโกรธใช่ป่ะ
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะพี่เปอร์เซ็นต์
จริงเหรอ โคตรน้อยอ่ะ
อืมใช่ ระดับศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เป้มีคนบอกเป้วงสเลเอ้าคุณได้กัน
นั่นไงเฮ้ย โมโหเลย โมโหเลย
ชีวิต
Immortal Reactor ว่ะ
โมโหเลยโมโหเลย
Very rare
ไม่เป็นไรพี่รอบหน้าเดี๋ยวพี่จะสู้เองครับผม
ใช่ใช่
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงแค่แค่ล่ามาตะปูพวกมึงต้องโกรธกูกันตลอดชาติเลยแหละ
โอ้พี่พวกผมล่ากันเป็นสิบสิบ quest กว่าจะได้อันหนึ่งครับ
กูลงมาคุยเดียวจบ
เฮ้ยขอให้ของแม่งของคราฟไม่ครบเออให้มาสู้เอง
โอ้โห อันนี้อันนี้มึงแช่งกูเลยนี่วะ
<laughs>
ขอให้ของคราฟไม่ครบนะให้มาสู้เอง
โกรธอะไรส่วนตัวพี่
โกรธพี่
เฮ้ย ได้กินเดอร์ อีเวเชียน จีเวลสี่ เพิ่มเนี่ยเพิ่มรับคม รับคมดาบเร็วแล้วก็ การหลบ
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็นนะพี่แมนก็ได้นะในรีในรีวาดอ่ะ
อ้าว
เอาได้ด้วยเหรอมันคืออันไหนวะ
อ้าว อ้าวอย่าง
เออ
อ้าวอย่างนี้ก็โกรธกูไม่ได้แล้วดิโกรธกูคนเดียวไม่ได้
มันมันจะ
มันคืออันไหนวะ
reactor
ไม่ทันได้ดูเลยกดอย่างเดียว
ลองไปหาดูพี่ มันชื่อ Immortal Elector อะ
เขา
อ่าคนนี้ก็ดื่มเลือดดื่มเลือดครับอ้อยดื่มเลือดครับ
อะไรน้องยังไหวอยู่
ไปเลยไปเลย
อ้อย
let's go พี่เชื่อใจพี่ไปเลย
มาเลยเลยเลยเข้าไป
เลือดเหลือแปดพันเก้าเท่า
เฮ้ย
แปดพัน
เดิม
ไม่เท่าไรหรอกมันก็ไม่เท่าไรหรอก
แปด
เอ้ยไปไหนเฮีย
มาหากูไงครับ
เฮ้ยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเฮ้ยเดี๋ยวว่า
อืมโนว่าไปแล้วไม่มีใครโดนระเบิดเลย
ผมเนี่ย
อย่าอย่าอย่านะอย่านะมึง
ดึบ
มา อืม
พี่พี่พามันชนหน่อย ไม่มีหินอีก
โอ้ยร้อนนะโอ้ยโอ้ยร้อนร้อนไปขอมี
กูไม่มีหินนะดิ
ไม่มีมีเนี่ย
เรียบร้อยอือ
โอ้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 แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ลงไปช่วยไหม เดี๋ยว
ไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้ว
จบจบนี่
อ่ะ
ไม่ต้องครับมั้ง
นี่มันนี่มันสิบห้านาทีแล้วนะ
ไม่เอาไม่เอา
โอ้โหมึงจะมาพึ่งขอช่วยในตอนที่แม่งจะตายห่าแล้วเนี่ยนะ
ไม่ต้องไม่ต้องให้ให้พี่แกทรมานกับ
เอาไหมพี่
monster มั่ง
เฮ้ยหกพันหกพันห้าแล้วพี่หกพันห้าแล้ว
เราช่วยมาเยอะ สู้ๆพี่เจอแค่นี้เองโอ้สบายสบายครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยน้ำลายไหลน้ำลายไหลก็ก็ก็เละ พอแล้วฟันฟัน
อืม
ยิงไม่ได้พี่มัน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 ตาแดงอยู่
สักนิดหนึ่ง สักนิดหนึ่งนะสักนิดหนึ่งอือหือ
อื
อุ้ย
โอ้โห
ออือ
อุ้ย
โอ้โหไม่ถึงกูเลยโอ้โห
ตัวใบนี้จะเป็น
ผมเนี่ยผมเนี่ย
โอ้โห
ของใครอือ
โอ้โห แม่แป๊บนึงกินยาแป๊บ
โดนแน่โดนแน่
พี่ผมก็ไม่ต่างกับพี่อ่ะ
เฮ้ยเอาโอเค
ยัง
ชุดกูมาแล้วชุดทองกูมาแล้ว
พี่พี่เลือดพี่อ่ะเฮ้ย
ยาหมด
ยืนแช่จะตายเหรอ
ยาหมด
ชุดทอง แมนแมน
<laughs>
แมนไอ้แมนอย่า ชุดทองกูมาแล้วมา
อะไรพี่พี่จะกลัวอะไรเลือด
อ่า
เออผมก็หมด
ไอ้สัส
โอ้
กูบอกแล้วให้มาช่วยแต่แรก
เออ
ผมเติมเลือด
ลืมดูเลือดตัวเองโดน
ผมเข้าไปเนี่ย
ไม่
เผา
ผมตี
ไม่ผมผม
ตาย
ผมตีมันสามทีมันก็ตายแล้วพี่
ผมพูด
นะครับเรื่องนี้
ผมพูดแล้วว่าไง
เรื่องนี้สอนรู้ว่าครับคนคนไปสู้ครับย่อมชนะนะครับแต่คนยืนรอครับแม่งกลายเป็นเท่าทุลี
<laughs> หรือว่าผมผมมองผมมองเนี่ยเมื่อกี้แล้วเอ้าทำไมเขาไม่ฮิวเลือดวะหรือเขาดูมัวแต่ดู
ไม่พับพับหน้าจอพับหน้าจอ
พี่บีอยู่
พับหน้าจอดูดูพี่แมนดู
อ๋อดูพี่บีอยู่ อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่ไงมันเป็นเวรกรรมมาตามทันหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยวผมผมทำเองพี่ไม่อยากให้ผ่านนะ
ผม ไอ้สัตว์
โอ้โห
<laughs> นี่แหละครับผลร้ายของผม
เอามา
ให้แมนด่าที
เอาไปเอาไปเอาไปเอาดีๆเอาดีๆเอาเดียวเอาเดียวดีๆแล้วเอาเดียวดีๆแล้ว
เอาเอาเอาดีนะเอาดีนะเอาดี
เอาไม่ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
กูเริ่มกูเริ่มเจ็บคอแล้วตอนแรกกูก็เล่นสนุกสนุกนานดีๆแล้วกูเริ่มเจ็บคอแล้วตอนนี้